มิสแกรนด์ยะลา ชุด จิตวิญญาณของภาคใต้ มโนราโรงครู อัตลักษณ์แห่งพหุวัฒนธรรมที่แท้จริงแห่งเดียวเพียงปีละครั้ง วิถีวัฒนธรรมและเป็นอัตลักษณ์ของการอยู่ร่วมกันแบบพหุวัฒนธรรมสำหรับผู้สืบเชื้อสายมโนรา มีการทำพิธีเปิดโรงมโนรา บอกกล่าวบรรพบุรุษปู่ย่าตาทวดที่ล่วงลับไปแล้ว การขอขมาเจ้าที่เจ้าทาง และพิธีอัญเชิญบรรพบุรุษเชื้อชาติสายมโนรา ทั้งปู่ย่าตาทวด มาร่วมพิธีตามความเชื่อของลูกหลาน ก่อนที่จะมีการร้องรำขับบทกลอนมโนรา ทั้งภาษาไทยและภาษายาวี ดังคำขวัญ ใต้สุดสยาม เมืองงามชายแดน ออกแบบโดย เน็ตดีไซน์ กันประพัฒน์กุลศิลา